แคนาดาเขย่าโลกกับควอนตัม อินเทอร์เน็ตที่แฮ็กไม่ลง ขณะที่โลกยังแข่งกันเรื่อง 5G 6G หรือ Wi-Fi 7 แคนาดากลับเลือกเส้นทางใหม่ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่สร้างบนควอนตัม หัวใจคือ Quantum Key Distribution หรือ QKD ถ้าใครพยายามดักฟัง ข้อมูลจะหายเพราะกฎฟิสิกส์ทำลายกุญแจทันที นี่ไม่ใช่การเข้ารหัสธรรมดา แต่คือระบบที่แม้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์อนาคตก็เจาะไม่เข้า แคนาดาไม่ได้พูดเปล่า แต่กำลังลงมือจริง 1. Hyperspace Project ร่วมมือกับยุโรปเพื่อทดลองส่งข้อมูลควอนตัมผ่านดาวเทียม ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก 2. Quantum Encryption and Science Satellite หรือ QEYSSat เป็นดาวเทียม LEO ที่ทดสอบ QKD ระหว่างพื้นดินกับอวกาศ วางแผนปล่อยปี 2025-2026 เพื่อปูทางเครือข่ายควอนตัมระดับประเทศ 3. UBC Breakthrough ทีมวิจัย UBC QMI พัฒนาชิปซิลิคอนที่แปลงสัญญาณควอนตัมจากไมโครเวฟเป็นแสงได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง เกือบ 95%ความก้าวหน้านี้ช่วยให้ควอนตัมอินเทอร์เน็ตก้าวจากแลบวิจัยไปสู่โครงสร้างพื้นฐานจริงได้ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การอัปเกรดความเร็ว แต่คือการสร้างอินเทอร์เน็ตที่ปลอดภัยที่สุดในโลก สำหรับธุรกิจและคนทำงาน 1. Cyber Security Reset โลกไซเบอร์ที่เคยป้องกันด้วยรหัสซับซ้อน อาจถูกแทนที่ด้วยระบบที่ไม่มีวันถูกถอดรหัส ธุรกิจการเงิน การทหาร และข้อมูลสุขภาพจะเป็นกลุ่มแรกที่ใช้ประโยชน์ 2. Hyperspace Race หากแคนาดาเป็นประเทศแรกที่สร้างเครือข่ายควอนตัมระดับประเทศได้จริง จะเกิด Quantum Hub ดึงดูดเงินทุนและบริษัทเทคจากทั่วโลก 3. Long Game แม้เทคโนโลยียังไม่สมบูรณ์ แต่นี่คือเกมระยะยาว ที่คล้ายกับวันแรกๆของอินเทอร์เน็ตในยุค 90 ใครลงมือก่อน มีสิทธิ์กำหนดกติกาอนาคต บทสรุป แคนาดาไม่ได้แข่งเรื่องใครเร็วกว่า แต่เลือกสร้างสนามใหม่ อินเทอร์เน็ตที่ไม่มีวันถูกแฮ็ก นี่คือการเขย่าโลกไซเบอร์ ที่จะส่งผลต่อเศรษฐกิจ การเมืองและชีวิตประจำวันของเรา คำถามที่เหลือคือ ใครจะเป็นผู้เล่นรายถัดไปในสนามควอนตัมนี้ จีน สหรัฐ หรือใครบางคนที่กำลังซุ่มอยู่ในเงามืด